ค่ายลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนดังเกาะสมุย ป่วยอาหารเป็นพิษหลายราย เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2568 ศูนย์นเรนทรอ่าวไทย โรงพยาบาลเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี รับแจ้งจากโรงเรียนทีปราชพิทยาว่า มีนักเรียนที่กำลังทำกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นม .2 ได้มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง จากอาหารเป็นพิษเป็นจำนวนมาก จากนั้นศูนย์นเรนทรอ่าวไทยจึงได้ประสานไปยังสาธารณสุขอำเภอเกาะสมุย ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุย พร้อมขอสนับสนุนรถพยาบาล จากโรงพยาบาลเกาะสมุย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย โรงพยาบาลบ้านดอยอินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย กู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย มูลนิธิกู้ภัยวัดปลายแหลม สมาคมกู้ชีพกู้ภัยเกาะสมุย และกู้ชีพเทศบาลนครเกาะสมุย เดินทางไปยังโรงเรียนทีปราชพิทยาอย่างเร่งด่วน โดยที่บริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียน คณะครูได้นำตัวนักเรียนลูกเสือเนตรนารี ที่มีอาการท้องเสียอาเจียนและอ่อนเพลีย จากอาหารเป็นพิษจำนวน 62 ราย มาให้ทีมแพทย์และพยาบาลทำการซักประวัติและอาการ เพื่อคัดแยกผู้ป่วยตามอาการความรุนแรง โดยได้ส่งตัวผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลเกาะสมุย 50 ราย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ 7 ราย และโรงพยาบาลบ้านดอนอินเตอร์เนชั่นแนล 5 ราย โดยในจำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการรุนแรง 1 ราย ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และผู้ป่วยอาการปานกลางต้องให้สารน้ำและสังเกตอาการ 18 ราย และผู้ป่วยอาการไม่รุนแรง สามารถทานยารักษาที่บ้านได้ 43 รายสำหรับกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นม .2 โรงเรียนทีปราชพิทยา ได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22-24 มกราคม 2568 มีนักเรียนเข้าค่ายทั้งหมด 409 คน และในระหว่างเข้าค่ายทางโรงเรียนได้จัดหาแม่ครัวมาทำอาหารให้นักเรียนรับประทาน และบางมื้อนักเรียนได้ทำอาหารกินเองด้วยเช่นกัน
ผมเมื่อวานนี้ผมกินโจ๊กไปครับแล้ว
กินโจ๊ก
ครับ โจ๊กไก่ครับ
เหรอกี่โมงตอนกี่โมง
ประมาณสองสามทุ่มเนี่ยครับ
แล้วอาการท้องเสียเริ่มตอนกี่โมงครับ
หลังจากกินโจ๊กได้ไม่นานครับ
นอกจากลูกมีเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหม
มีครับสองสามคนครับที่เป็นเพื่อนผม
อ่านอกจากโจ๊กมีอาหารอื่นไหมที่โรงเรียนเลี้ยงเมื่อคืน
เมื่อวานนี้ก็มีข้าวกล่องครับ
ตอนกี่ตอนกี่โมง
ตอนเที่ยงครับ
ตอนนี้รู้สึกไงเพลีย
ครับ แล้วก็ปวดหัวแล้วก็หายใจไม่ค่อยออก
เหรอครับ
แล้วก็ปวดท้องครับ
ไม่อาเจียน
อ๋อปวดท้องเฉย
ไปขับถ่ายแล้ว
แล้วแล้วอ๋อขับถ่ายแล้ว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 เพื่อนอ่ะเพื่อนเป็นไงมั่งคนอื่นอ่ะ
ที่สี่เราไม่ไม่อาเจียนแต่ว่าเข้ารัวๆเลยครับ
ไม่เป็นไร <laughs> เข้าเข้ารัวๆเลยเหรอ
ใช่เข้ารัวๆเลยครับ
เข้ารัวนี้กี่ครั้ง
สี่ห้าครั้งอะครับ
โอ้แต่ยังมีแรงอยู่นะกินเกลือแร่แล้วเออ
เรียนมีอาการบางส่วนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับจำนวนประมาณ 10 รายครับ ซึ่งในจำนวน 10 รายเนี่ยก็คือคุณครูก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะคัดกรองอาการของนักเรียนเบื้องต้นก่อน ซึ่งก็เมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งมีคุณครูฝ่ายพยาบาลครับได้คัดกรองอาการ แล้วก็เห็นว่าของนักเรียนอยู่ในระดับที่ยังไม่ต้องพบหมอนะครับ อยู่ในระดับที่นักเรียนยังพอช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ไม่มีอาการเพลียมากจนเกินไปนะครับ จนกระทั่งเมื่อเช้าวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีจำนวนนักเรียนที่มีอาการปวดท้องเพิ่มมากขึ้น คาดการณ์ได้ว่าเหตุผลจากที่ตัวเองมีอาการท้องเสียนั้นน่าจะมาจากอาหารที่ทานไปเมื่อวานนี้นะครับ ในช่วงตอนมื้อกลางวัน อาจจะเป็นด้วยอากาศที่ร้อนซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าอาจจะต้องรอผลการตรวจจากหมออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เราได้ทำการคัดแยกผู้ป่วยเป็นอาการรุนแรงมากอาการน้อยและอาการเบานะครับ เพื่อเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาล ก็สำหรับผู้ป่วยที่น้องนักเรียนที่มีอาการรุนแรงครับที่มีอาการช็อกเนี่ยเข้ามารักษาในผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉิน ตอนนี้อยู่ที่3ถึง4ราย ปัจจุบันครับตอนนี้ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับทางเกาะสมุยยังไม่ต้องกังวลใจนะครับโรงพยาบาลเกาะสมุยจะสอบสวนโรคให้นะครับ ว่าสาเหตุนี้เกิดจากอะไรเพื่อป้องกันการระบาดในวงกว้างต่อไปครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมลเทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน